ครับตอนนี้มาอยู่บ้านท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรตินี่ครับ สถานีรถไฟอะไรเนาะจำไม่ได้ อันนี้ทางเลยครับสถานีรถไฟท่าช้างนะ อันนี้ก็จะอยู่ อำเภออำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ อยู่ในเขตตัวอำเภอครับ นี่มี ซี เจ นะครับอันนี้ตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรติ นี่เทศบาลหรือว่าหรืออำเภอไม่รู้ อันนี้คือ เทศบาลท่าช้างนะครับ นี่ภายในตัวอำเภอนะครับ ขวาเอออำเภออยู่ขวามือนะครับ อันนั้นถนนเอ่อ หมายเลขอะไรสองสอง ไม่ใช่สองสองสี่หมายเลข เอ่อขวามือไปบุรีรัมย์นะครับ ไปจักราช ซ้ายมือไป ไปโคราชนะครับ ครับ อันนี้ก็ตัวอำเภอครับ ตัวอำเภอครับ นี่คือตัวอำเภอครับ ก็อันนี้ก็เป็นบ้านเรือนที่ ใครเข้ามามาซื้อกับเขากับน้ำนะครับในเทศบาลตำบลท่าช้างนี่ครับตัวอำเภอ อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ ครับ ผมจะออกไปเส้น เส้นอะไรนะเรียกเส้น เส้นสองสองหกไหม นะครับ ครับออกแล้วครับ อันนี้ครับเป็นมรดกโลกเลยนะครับ ก็เรียกว่า Geo Park นะครับนี่ผมออกมาแล้วนะครับ นี่คือป่าคีรีวันครับ ครับผมจะเข้าเมืองครับอีกประมาณสิบโลเศษๆครับ สิบแปดโลประมาณถึง โรงเรียนบุญวัฒนาด้านหน้านะครับครับประมาณนะครับช่วงนี้ไม่ตั้งใจครับนะครับ ข้อมูลดีๆครับเผื่อใครมาเห็นสวัสดีครับช่วงนี้ไม่ตั้งใจครับ